บริษัทอินดีมครับเกิดขึ้นจากแนวความคิดของ4คนด้วยกันที่มีความคิดในทิศทางเดียวกันเกี่ยวกับการกระจายรายได้ไม่กระจุกหรือเรียกว่าโซเชียลแอนต์เ i อรสนั่นเองว่าแต่โซเชียลแอนต์เ i s รนี่จริงๆแล้วมันคืออะไรคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังแบบไม่ทราบเรื่องนี้เลยโซเชียลแอนต์เ i อรสครับคือการกระจายรายได้ สู่คนทุกๆคนที่อยู่ในวงจรธุรกิจนั้นครับในวันนี้เนี่ยการทําธุรกิจในทุกๆธุรกิจเนี่ยมันจะเริ่มจากผู้ผลิตนะครับไปจนถึงผู้บริโภควันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของโซเชียลแอนต์เปรีสของเราสามารถที่จะทําให้ทุกๆคนที่อยู่ในวงจรแบบนี้เนี่ยมีรายได้มากมีแล้วก็พอเพียงกับทุกๆคนเลยครับอ๋อคือพูดง่ายๆว่าวันนี้คนที่เข้ามาเนี่ยคือสามารถมีรายได้แบบกระจายอย่างพัวถึงแล้วก็ไม่กระจุกเป็นก้อนใช่ไหมคะถูกต้องครับ สำหรับผู้บริหารนะคะที่เมื่อกี้บอกว่ามีผู้บริหาร4ท่านด้วยกันที่มีความเชี่ยวชาญจากด้านต่างๆเนี่ยอยากทราบมากเลยว่ามีใครบ้างผู้บริหารท่านแรกนะครับก็คือพี่ก้องอายุน้อยร้อยล้านของเรานน่นเองเราอาจจะคุ้นชื่อคุ้นหูกันบ้างนะครับ<ช>กับตามรายการต่างๆในทีวีอย่างเช่นอายุน้อยร้อยล้านเบสเซลเลอร์หรือเป็นรายการอะไรก็ตามที่เกี่ยวกักบธุรกิจสตาร์ทอัพหรือ SME ในเมืองไทยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่ก้องของเรานี่เองนะครับที่เป็นเบื้องหลังของผู้ประสบความสําเร็จหรือผู้ผลักดันให้กับธุรกิจประเภทนี้หรือธุรกกิิจใใหม่่ๆทีีเดขึ้้นนนนวั พี่ก้องก็มาดำรงตำแหน่งประธานบริษัทครับเพื่อที่จะช่วยเหลือทําให้บริษัทนี้แล้วก็ธุรกิจของทุกๆท่านเนี่ยเติบโตรวดเร็วตั้งรากฐานที่มั่นคงโดยใช้สื่อหรือความถนัดของพี่ก้องเนี่ยในการที่จะทําให้ธุรกิจของทุกๆท่านหรือบริษัทอินดีของเราเนี่ยเองเป็นที่รู้จักมากขึ้นในระยะเวลารวดเร็วครับโอ้แค่คนแรกเปิดตัวมันนี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะคะสุดยอดอมากๆเลยสําหรับคนนี้นะคะพี่ก้องนั่นเองคนต่อไปนี่คือใครคะคนต่อไปนะครับก็คือพี่โตหรือหมอมหลวงพยศครับหมอมหลวงพยศท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาาญทง ด้าน finance หรือการเงินนั่นเองวันนี้เนี่ยในการเปิดบริษัทมาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประเภทไหนก็ตามนะครับสิ่งสําคัญก็คือการจัดการทางด้านการเงินหรือการวางแผนทางด้านการเงินนั่นเองครับบริษัทที่เปิดขึ้นมานะครับแล้วประสบปัญหาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ปิดปิดกันไปเกิดขึ้นจากการบริหารการเงินที่ผิดพลาดการวางแผนการเงินที่ไม่ถูกต้องครับทางพี่ตรงหรือหมอมหลวงพอยศของเรานี่เองนะฮะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการวางแผนการเงินและการจัดการทางด้านการเงินครับอย่างเช่นภาษี cash flow ของบริษัทเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะมั่นใจได้ ลยครับว่าบริษัทเนี่ยมีโอกาสน้อยมากๆเลยที่จะมีปัญหาด้านนี้ครับยอดมากค่ะแล้วคนต่อไปของเราท่านหนึ่งนะครับที่สําคัญมากๆเลยนะครับคือพี่โจครับพี่สมภพพันสีท่านนี้เนี่ยเรียกว่าประสบการณ์ด้านธุรกิจการบริหารงานเนี่ยเรียกว่ามีประสบการณ์สูงมากๆเลยนะครับท่านเคยบริหารบริษัทที่มียอดขายหลัก1นึ่งแสนล้านบาทต่อปีมาแล้วท่านบริหารในทุกๆด้านเลยนะครับรวมถึงท่านก็มีประสบการณ์ในการบริหารเป็นเบื้องหลังและเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทขายตรงบริษัทเครือข่ายเนี่ยหลายๆบริษัทมากเลยยอดขายแต่ละ บริษัทที่ท่านเข้าไปบริหารหรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไม่ต่ำกว่า500้ล้านบาทเลยทีเดียวที่สําคัญท่านนี้มีบทบาทพิเศษครับในการที่จะมาสพอร์ตหรือสนับสนุนธุรกิจอินดีมให้เติบโตไปอย่างรวดเร็วแล้วก็มั่นคงท่านรู้จักพาร์ทเนอร์ที่เป็นแบรนด์ดังๆในประเทศไทยเยอะแยะมากมายซึ่งแบรนด์เหล่านั้นครับท่านกําลังดิวเพื่อจะให้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เข้ามาเป็นพาร์ทเนอร์ของอินดีมของเรานั่นเองครับคือพูดง่ายๆเลยนะคะว่าพาร์ทเนอร์ของเราท่านนี้เนาะนอกจากว่าจะมีประสบการณ์ทางธุรกิจโชคชย,ย ขอพูดถึงผลงานของพี่โจของเราก่อนละกันนะคะที่เมื่อกี้พูดว่าโอ้โหพี่มีคอนเนคชั่นมากมายใช่ไหมคะเรามีที่ได้ดีลไว้เรียบร้อยแล้วนะเป็นพาร์เนอร์ที่ถ้าพูดชื่อมาทุกคนอ๋อแน่นอนก็คือที่วีไดเร็กค่ะวันนี้ก็ได้จอยกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะพาร์เนอร์ hmm. <Partner S 2> ที่2นะคะ<ๆ>ก็คืออายุน้อยร้อยล้าน แล้วก็ยังมีข่าวดีด้วยนะคะว่ามีอีกหนึ่งพาร์ทเนอร์คนสําคัญที่ทุกคนรู้จักแน่นอน,นะคะ,ะอย่างคุณบุรินนะคะที่วันนี้นะคะก็ให้ดิวพิเศษเพราะว่าคุณบุรินนะคะได้นําเข้ารถยนต์หลากหลายยี่ห้อเลยนะคะให้ดิวพิเศษแก่ชาวอินเดียค,ค่ะเป็นส่วนรถพิเศษในการที่เราจะเปลี่ยนรถในการจะซื้อรถในอนาคตค่ะอีกหนึ่งพาร์ทเนอร์นะคะก็คือบริษัท JP Insurance นั่นเองค่ะก็มีแต่ยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะคุณโอมซึ่งในอนาคตเนี่ยก็ยังมีอีกหลากหลายบริษัทหลากหลายแบรนด์นะคะที่เรายังดิวกันต่อไป จะมาเปิดตัวให้เห็นกันอีกค่ะส่วนพาร์ทเนอร์คนสุดท้ายนะคะคนนี้ต้องบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้เลยเมื่อกี้เรามีแบบสาขาต่างๆแล้วใช่ไหมคะคนสุดท้ายคือใครคะโอมคนสุดท้ายคือผมเองนะครับนี <c oughs> ่ผู้บริหารของเราเ <c oughs> ลยค่ะมันนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยเลยอ่าพี่ <c oughs> โอมนะครับประสบการณ์ของผมเนี่ยก็คือบริหารหลังบ,บ้านของบริษัท <c oughs> ที่เป็นบริษัทเครือข่ายเนี่ยมาหลายบริษัทนะครับแต่ละบริษัทเนี่ยก็มียอดขายไม่ต่ำกว่าพันล้านที่ผมทำกันมาที่สําคัญส่วนตัวของผมก็เคยอยู่ในบทบาทของนักธุรกิจมาก่อนหรือเป็นสมาชิกกกขขออองงาาาายยยตรรมม่่่นนเีได้วผูใบ เป็นทั้งสมาชิกและเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์15ปีในธุรกิจครอข่ายของผมเนี่ยผมสามารถสนับสนุนทุกๆท่านให้เติบโตไปได้อย่างมั่นคงแน่นอนครับฟังแบบนี้เราก็อุ่นใจเนาะฟังแล้วก็ใจชื้นนะคะวันนี้เราเห็นอนาคตของเรานะคะว่าสดใสแน่นอน,นะคะ่ะวันนี้เรามีพาร์นเนอร์หรือว่าหุ้นส่วนทั้ง4คนนะคะที่เปิดทางให้เราทุกทิศ